วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 กระผมอาตมภาพเดินทางไปยังวัดหนองเพียน หมู่ที่ 2 อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อทำการตรวจยกหมู่บ้านหนองเพียนขึ้นเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ซึ่งความจริงจะว่าไปแล้วกระผมอาตมภาพนั้นรู้จักบ้านหนองเพียนดีมากทีเดียว เนื่องเพราะว่าหลวงพ่อวิชัย พระครูพิพัฒน์สุวรรณภรณ์เจ้าอาวาสวัดหนองเพียนรองเจ้าคณะอำเภอศรีประจันนั้น ท่านทำงานเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนคุณธรรม แล้วก็ไปรับรางวัลด้วยกันหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นก็ดี หรือว่าสุดยอดชุมชนคุณธรรมก็ตาม ดังนั้นในเรื่องของการยกบ้านหนองเพียนขึ้นเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบนั้น กระผมอาตมภาพยังคิดว่าทางจังหวัดสุพรรณบุรี ตกลงกันยกบ้านหนองเพียนขึ้นเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบช้าเกินไปเสียด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่างานนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า ท่านด็อกเตอร์นิยมเวชกามาที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านได้มาร่วมงานด้วย และได้กล่าวให้กำลังใจคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าทุกรูป ทั้งที่ตัวท่านเองเพิ่งจะโดนเขาถล่มจมดินมา ในเรื่องของการไปเยี่ยมอดีตเจ้าคุณอลงกต แล้วยังไปออกปากรับรองท่านเจ้าคุณอลงกตอย่างเต็มปากเต็มคำ โดยมองเฉพาะในส่วนงานที่ท่านทำเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมเท่านั้น ไม่ได้มองในแง่ความผิดพลาดอื่นๆ ในเมื่อมองโลกในแง่ดีด้านเดียว ก็เลยโดนทัวร์ลงจนเละเทะ แต่ท่านก็บอกว่าท่านไม่หมดกำลังใจ และมาให้กำลังใจพระคุณเจ้าทุกคนที่ทำโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ซึ่งเป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล อย่างเช่นว่าหลวงพ่อวิชัยเจ้าอาวาสวัดหนองเพียนนั้น ท่านจ้ำจี้จ้ำไชปากเปียกปากแฉะสอนญาติโยมอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการสอนโดยออกเสียงตามสายให้กับหมู่บ้าน หรือว่าสั่งสอนเมื่อมาวัดก็ตาม จนทำให้คิดย้อนหลังไปแล้ว3 ปี ทางด้านบ้านหนองเพียนนี้ไม่ได้มีคดีความใหญ่ๆอะไรเลยนอกจากการทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆตามประสาปุถุชน แล้วก็สามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้ 3 ปีที่ผ่านมามีคดีลักขโมยแค่2 ครั้ง แล้วทั้ง2 ครั้งเกิดจากคนบ้านอื่น ที่มาเที่ยวงานบ้านหนองเพียนแล้วทำการลักขโมยกัน ญาติโยมทั้งหลายจะเห็นว่าในเรื่องของวัดวาอารามของเรานั้น ตลอดจนกระทั่งพระภิกษุสามเณร เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการที่จะดำรงพื้นฐานของบ้านเมืองของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีลห้าที่เป็นพื้นฐานของกฎหมายทุกประเทศ ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นเครื่องผูกจิตผูกใจ ให้ชาวบ้านเขามีความสามัคคีกลมเกลียวเหนียวแน่น โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการนำทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความสงบเรียบร้อยก็ดีในเรื่องงานวัฒนธรรมตลอดจนกระทั่งการทำมาหากินต่างๆก็ตาม โดยเฉพาะในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้ว กระผมอาตมภาพเสียดายงบประมาณ 5,000 ล้านเป็นอย่างยิ่ง ที่รัฐบาลทุ่มเทไปเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วแทบจะไม่ได้มีผลอะไรตอบแทนมาเป็นชิ้นเป็นอันเลย แต่ว่าในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านั้น เราได้รับงบประมาณสนับสนุนมา 4 ล้านบาท 4 ล้านบาทนี้เมื่อแบ่งออกเป็นคณะสงฆ์หนเหนือ หนตะวันออก หนกลาง และหนใต้ ก็เหลือมาถึงหนกลาง 23 จังหวัดนี้จำนวน 900,000 บาท และใน 900,000 บาทนั้นเราจะต้องแบ่งปันเฉลี่ยให้กับวัด หรือว่าสถานที่ซึ่งจัดในการตรวจยกหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ เพื่อให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นมีต้นทุนในการจัดงาน จะเห็นได้ว่าเราใช้งบประมาณน้อยมากๆเนื่องเพราะว่า 900,000 บาทหารด้วย 23 ก็เหลือไม่กี่สตางค์เท่านั้นเอง เฉลี่ยแล้วเหลือจังหวัดละไม่ถึง 50,000 บาทด้วยซ้ำไป แต่ว่าทุกที่ซึ่งเราไปทำการตรวจยกหมู่บ้านศีลห้า ชาวบ้านทั้งหลายก็จะขนเอาซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถแปลงเป็นรายได้เข้าสู่หมู่บ้านของเขาออกมาทั้งหมด ท่านทั้งหลายอาจจะสงสัยว่าในเรื่องของรายได้เข้าหมู่บ้านก็ดี ในเรื่องของสินค้าตลอดจนกระทั่งสิ่งที่มีชื่อเสียงของที่นั้นๆก็ตาม มาเกี่ยวข้องอะไรกับการรักษาศีลห้าด้วย ก็คือว่าศีลห้าข้ออทินนาทานเว้นจากการลักขโมยนั้น ถ้าเราเว้นอย่างเดียวโดยไม่มีอาชีพการงานอื่นเข้ามา ก็เรียกว่าเป็นการรักษาศีลแบบไร้ปัญญาสิ้นดี ดังนั้นจึงมีหลักธรรมข้อสัมมาชีพเข้ามาด้วย คือการทำมาหากินแบบถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองและศีลธรรม ซึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นั้นในแต่ละหมู่บ้านมีอะไรที่เป็นของดีของตน ก็พยายามที่จะขุดจะค้นขึ้นมาเพื่อแปลงเป็นมูลค่า ส่งเสริมการครองชีพของชาวบ้านในสถานที่นั้นๆให้ดีขึ้น ก็แปลว่าในเรื่องของเบญจศีลนั้นเรางดเว้น แล้วก็มีเบญจธรรมให้ปฏิบัติ บรรดาซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆส่วนใหญ่ก็เป็นในด้านสัมมาชีพ การประกอบอาชีพของญาติโยมต่างๆ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตาม ก็จะเห็นผ้าทอมือ งานจักสาน การทำอาหารที่มีชื่อเสียงของสถานที่นั้นๆ ผักปลอดสารพิษ ตลอดจนกระทั่งสินค้าแปรรูปต่างๆ โดยเฉพาะทางจังหวัดสุพรรณบุรีนี้ปลูกแห้วกันมาก จึงได้มีสินค้าต่างๆที่เป็นผลผลิตจากแห้วออกมาจำนวนมากมาย ไม่ว่านักท่องเที่ยวใครไปใครมาก็ต้องซื้อหาติดมือไป ทำให้รายได้ตกอยู่กับชุมชน เมื่อชุมชนมีเงินมีทองไว้จับจ่ายใช้สอย สามารถที่จะลดรายจ่ายในครัวเรือนลง แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ในเรื่องของการละเมิดศีลหรือว่าก่ออาชญากรรมต่างๆก็จะลดน้อยถอยลงไปโดยอัตโนมัติ โดยที่มีวัดเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าจะจัดงานอะไรก็ตามส่วนราชการก็ดี งานวัฒนธรรมประเพณีประจำก็ตาม ก็จะจัดกันที่วัด แล้วก็มีการนำเอาสินค้ามาจำหน่าย ทำให้เกิดการหมุนเวียนของรายได้ขึ้นในชุมชน อยู่ในลักษณะของการพึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเองอยู่ภายใน พูดง่ายๆว่าสามารถที่จะอาศัยการพึ่งพากันภายในนั้นยืนหยัดอยู่ได้จนไม่ต้องพึ่งพาภายนอกเสียด้วยซ้ำไป โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของเราจึงใช้งบประมาณที่น้อยสุดๆ แต่ว่าก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะวันนี้ท่านพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ยืนยันกับคณะกรรมการว่า ท่านเองได้สนับสนุนให้สุพรรณบุรีจำนวนประมาณ 800 หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าทั้งหมด เพียงแต่ว่าสถานที่ไหนซึ่งมีความเด่น ก็จะได้ตกลงกันตรวจยกขึ้นเป็นหมู่บ้านศีลห้าต้นแบบ ซึ่งวันนี้ทางจังหวัดอื่นๆ โดยเฉพาะที่ใกล้เคียงสุพรรณบุรี ไม่ว่าจะเป็นนครปฐมก็ดี กาญจนบุรีก็ดี หรือว่าชัยนาทก็ตาม มีทั้งพระและญาติโยมเดินทางมาดูงานด้วยกันทั้งสิ้น เพื่อที่จะหยิบฉวยเอาในสิ่งที่ตนเองเห็นว่าดี ไปปรับปรุงให้เข้ากับบริบททางด้านที่ตนเองอยู่อาศัย ซึ่งเรื่องพวกนี้นั้น พระภิกษุสงฆ์ของเราเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ตลอดจนกระทั่งเป็นผู้นำในการกระทำสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มาโดยตลอด แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทำไปให้ตายก็ขายไม่ได้ เนื่องเพราะว่าบรรดาผู้สื่อข่าวไร้จรรยาบรรณในยุคปัจจุบันนี้ไม่นิยมในการนำเสนอสิ่งดีๆ หากแต่ว่าสิ่งใดที่ไม่ดีก็ตามมีการขุดคุ้ยมีการขยี้มีการตัดสินความไปด้วยตนเองเสียแล้วบางทีก็พาให้เสียหายจนกระทั่งกว่าที่ทางตำรวจหรือว่าศาลจะพิพากษา ปรากฏว่าสังคมพิพากษาผิดพลาดไปหมดแล้ว จนกระทั่งบางทีก็ทำให้ผู้ร้ายกลายเป็นพระเอก มีรายได้จากการออกรายการต่างๆ มีแฟนคลับสนับสนุนเป็นจำนวนมาก พอถึงเวลาศาลตัดสินตามหลักฐานกลายเป็นผู้ร้ายฆ่าคน แฟนคลับส่วนหนึ่งก็ยังทนไม่ได้มีการโวยวายกันขึ้นมา เพราะไปหลงบูชาผู้ร้ายเป็นพระเอกไปเสียตั้งนาน เราจะเห็นว่าการที่สังคมของเราเสื่อมทรามอยู่ในปัจจุบันนั้น ส่วนหนึ่งไม่ใช่เกิดจากที่พระภิกษุสามเณรกระทำผิดพลาด เนื่องเพราะว่าความผิดพลาดเหล่านี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว เราจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องบัญญัติศีลพระมาจนถึง200กว่าข้อ ซ้ำยังมีอภิสมาจารอีก แต่ว่าการบัญญัติศีลนั้นเริ่มต้นในพรรษาที่20 ก็แปลว่าตั้งแต่ประกาศพระพุทธศาสนามา 20 ปี ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเลย เนื่องเพราะว่าผู้ที่เข้ามาในพระพุทธศาสนายุคแรกๆล้วนแล้วแต่เป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ย่อมมีความรู้ดีรู้ชั่ว รู้ว่าสิ่งใดควรเว้นสิ่งใดควรประพฤติ แต่พอนานไปนานไปปุถุชนบวชมากเข้ามากเข้า ท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็มีการทำผิดทำพลาดเป็นธรรมดา จนกระทั่งต้องมีการบัญญัติศีลกันขึ้นมา แต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังประทานวิธีการต่างๆให้ อย่างเช่นอธิกรณสมถะ7วิธีการระงับเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่สงฆ์หรือว่ามหาประเทศ4วิธีการตีความพระธรรมวินัยให้ถูกต้องตามความเป็นจริง ตลอดจนกระทั่งห้ามพระภิกษุสงฆ์บอกอาบัติชั่วหยาบที่เพื่อนพระภิกษุกระทำต่ออนุปสัมบันคือผู้ที่มีศีลน้อยกว่าเพราะเกรงว่าประเภทไอคิวเตี้ยไอเดียต่ำปัญญานิ่มจะเหมาโหลว่าพระภิกษุสามเณรทั้งหมดชั่วเหมือนบุคคลนั้นทั้งที่การกระทำเหล่านั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ว่ามาในปัจจุบันนี้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นสูงถึงเวลากระทำหน้าที่ของตนที่เกี่ยวกับพระก็ต้องจ้างนักข่าวมาแทบจะแถลงข่าวเป็นรายชั่วโมงเพื่อที่จะสร้างผลงานให้เข้าตาผู้บังคับบัญชาโดยไม่ได้สนใจว่าจะสร้างความเสียหายให้กับคณะสงฆ์เท่าไหร่ครั้นเมื่อผู้บังคับบัญชาไม่เห็นคุณงามความดีล่าสุดนี้คดีของวัดพระพุทธบาทน้ำพุก็ไม่เห็นว่าท่านจะกระโชกโฮกฮากเข้าใส่พระหรือว่าข่มขู่คุกคามเหมือนก่อนนี้ซ้ำยังไม่มีการแถลงข่าวอีกต่างหากคาดว่าคงจะเข็ดไปอีกนานแต่ว่าเรื่องพวกนี้นั้นใครทำใครได้หลักของกรรมในพระพุทธศาสนาของเรายุติธรรมเสมอ ในส่วนที่ท่านด็อกเตอร์นิยมเวชกามาให้กำลังใจมา ก็ขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูง แต่ขออภัยเถอะพวกกระผมอัตมภาพนั้นเป็นคนดื้อถ้าตั้งใจจะทำดีแล้วก็จะหน้าด้านหน้าทนทำต่อไปส่วนผู้ใดที่คิดร้ายต่อพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ชัดเจนแล้วว่า บุคคลที่ประทุษร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายตอบย่อมได้รับความวิบัติ10ประการอย่างไรก็ขอให้ทุกท่านลองไปศึกษาเอาเองก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้